อัปเดตเลย
ก็เขาไม่ให้อ่ะจะให้หนูทำยังไงล่ะ
แล้ววันแล้ววันนั้นพูดในวัดทำไมบอกว่าจะทวงเงิน
ก็หนู ก็หนูอยากได้ก็เขาไม่ให้ จะให้หนูทำยังไง
อ่ะแต่หนูบอกว่าหนูจะไม่เอาแล้วเพราะหนูเรียนธรรมะมาหนูฝึกธรรมะมาหนูปล่อยวาง
ก็หนูก็ไม่เอาไง
ตกลงไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอาค่ะ ให้ค่ะ ใจบุญใจใหญ่ใจป้ำใจป่าให้
อ่ะแต่ตอนนั้นบอกว่าจะไปฟ้องเขากลางงาน
ไม่มีเงินฟองค่ะ
เออ
ลืมไปว่าเงินอยู่กับเขา
เอ้าก็คนนั้นเราพูดในวัดว่าเราจะไปแถลงตรงกลางงานของนางงาม
คิดไปคิดมาเงินในบัญชีเหลือน้อย เก็บเก็บเงินให้ลูกดีกว่า
เออซึ่งจริงๆเขาติดเงินเท่าไหร่ทั้งหมด
เก็บเงินกินข้าว ทุกคนรู้ ถามเรื่องอื่นไหมแบบว่ารีบมีผัวหรือยังอะไรอย่างงี้
ทำไมเราไม่พูดเรื่องนี้ก่อนไงจะได้ช่วยทวงไงที่จะไปทวงพีดีเขาว่าไอ้พีดีถึงซีดีพีดี
<laughs> พี่ดี
เออ ยังไงต่อ
พี่ดีเออมีหน้าตาแบบนั้นเป็นพีดีได้ด้วยเนาะ
เออ อ้าวก็ใช่ไงเขาติดเงินเราเรามีอะไรจะบอกเขาไหมเพราะว่า
เธอติดเงินตั้ง เธอติดเงินจะตั้งสี่ล้านเลยนะ แต่เธอไปเป็นพีดีได้ยังไง เธอมีปัญญาเป็นพีดีเลยเหรอ
แต่ตอนนี้เขามันประกวดจบแล้วทำไมเขายังแบบเงียบเหมือนเดิมอีกอะ
เออ
โอ้นั่นน่ะสิ
ถามเธอไม่ได้มา
ติดต่อ
วัน
อวยใจ
ไปยังติดต่อไปยัง
วันนั้นน่ะเขาโชคดีมาก หนูติดถ่ายงาน ไม่อย่างนั้นนะ หนูไปหาไปถล่มในเวทีเลย
เออ เออ
ไอ้
จริงๆเราคิดเราคิดไหมว่าเราจะได้คืนไหมหรือว่าปล่อยวางไม่เอาดีกว่า
เอาค่ะ คนนี้เอาค่ะ เพราะคนนี้ ด้านมาก เธอมันด้านไร้มา มารยาทสัมมัตคุณธรรมนาเลย
ไม่แล้วในกระบวนการทางกฎหมายมันถึงไหนแล้วที่เราไปฟ้องที่เราไปแจ้งความ
ก็เขาติดหมายจับแล้ว แล้วเขาก็ประกันตัวออกมา
เออ
ประกันตัวออกมาแล้วเขาบอกว่าจะให้ จะให้ทนายมาเคลียร์กับหนูมาคุยกับหนู เงียบหายระวังนะ ไปลงหลุมไหน เอาฉันจะไป จิบหัวเธอขึ้นมาแล้วให้เธอมามองหน้าฉัน เธอจะลงหลุมไหน ฉันก็จะลงหลุมนั้นไปหาเธอขึ้นมาหาฉัน เธอไม่เข้าใจฉันก็ไม่เข้าใจ
เออไม่เข้าใจเหมือนกัน
แล้วแล้วกับ
อืม
ไม่เราทำใจไหมว่าถ้ามันวันหนึ่งมันต้องเป็นหนี้สูญแล้วไม่ได้คืนน่ะตรงนี้สี่ล้านบาทเรารู้สึกไงกันลิลลี่
พี่
หนูไม่ยกค่ะ ขออนุญาตใช้คำไม่สุภาพนะคะ
อ่าว่า
สตอแบบนี้ฉันไม่ยกนี่ให้มันล็อก
แต่ว่าไง
สตอไง
เอ อ
แล้วแล้วกับรุ่นที่อดีตดารานี้อยากได้คืนไหม
โอ้อันนั้นให้ค่ะ
ให้เลยเหรอตอนนี้พูดตรงนี้เลยว่าให้แล้ว
ให้ ให้ค่ะ ยอมแล้วค่ะ ฉันยอมจำนนให้เธอแล้วค่ะ
แล้วแล้วแล้วเขาได้ฟ้องเรามาพี่คนนั้นน่ะ
หรอ เออ
อดีตดารา
อย่าพูดถึงเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะบอกว่าหนูหาตรงหาแสงอะไรกับเขาอีก
ซึ่งจริงๆหนูไม่หาเนอะ
อุ้ยแสงหนูสว่างมากนะตอนนี้
สวยวันนี้สวยวันนี้สวย
ดูดิดูออร่ามากเลยนะ
เออเออเออ
เออนี่
มีมีมีอะไรจะฝากบอกพี่เขาไหมว่าเออไม่ต้องมาใช้หนูแล้ว
เออไหนไหนก็ยกแล้ว
ก็ยังจะไปพูดถึงพี่เขาอีก
เขาถามค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอให้พี่มีความสุข เจริญรุ่งเรืองเฮือ สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองมั่งคั่งร่ำรวย
อันนี้อวยพรเขาหรือว่าเราอะไรเขาหรือเปล่า
อวยพร จากหัวใจ ถ้าพูดเดี๋ยวเขาจะบอกว่าโกโมกะและอีก
เออเขาบอกว่าพอเราพูดถึงเขาที่ใดก็เราไปเกาะเขาดังเขาดังกว่า
ก็พี่ก็ถามหนูหนูก็เลยพูดน่ะ
เอา
ก็อยากอยากรู้ไงว่าแบบ
เอออยากรู้ไงว่าตอนนี้เรามี
เออได้คืนไหมเอาคืนไหมอะไรอย่างเงี้ย
feedback ยังไงบ้างเพราะว่า เพราะหลายคนมองว่าเราเป็นไอ้นี่เจ้าแม่เงินกู้ปล่อยเงินกู้ตลอดใครเดือดร้อนก็ลิลลี่เหงียน
มานี่ ที เอ็ม ค่ะรวยล้นฟ้าค่ะใครอยากได้ก็แค่บอกมาโชว์ใจมานี่ขนาดคนไม่จริงใจยังให้ขนาดนี้เลย
เออ
ถ้าคนจริงใจนี่จะน่าจะถอดให้ทั้งตัวแหละ
อันนี้คืออันนี้คือคำตอบเข้าเรื่องผัวใหม่ใช่ไหม
เออก็ถามสักทีสิ
เพราะทีที่พี่โปรยนานไปหน่อยเป็นยังไงบ้างเรื่องความรักจากครั้งที่แล้วคาดหวังว่าจะได้มิจฉาชีพเป็นสามีตอนนี้เป็นยังไงบ้างผัวคนที่หก
หัว
ไม่อยากจะพูด
ห้าห้าหรือหก
อ่ะไม่อยากพูดเก็บ
ไม่อยากจะมาผ่านพูด
อ่ะเป็นยังไงบ้างกับความรักตอนนี้เป็นยังไงบ้างสิ้นปีแล้วมีคนไปลอยกระทงด้วยหรือยัง
หนูทำห้องใกล้จะเสร็จแล้ว
อ่ะ
ห้องประมาณเจ็ดสิบ ถ้าห้องเสร็จเมื่อไหร่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือแสดงว่าแฟนคนนั้นกำลังจะมา
อันนี้อันนี้เราเชื่อมาจากไหนเราดูเองหรือว่าหมอเสกดูให้เนี่ย
หนูมีตาตาสามมีหูทิพย์
เออ
เขาฟังหนูทุกวัน
อ่า
เขาบอกว่าลิลลี่เงินที่เสียไปไม่ต้องเสียดายเดี๋ยวเดี๋ยวเราช่วยกันทำมาหากิน
อันนี้คุยกับไอ้นี่แบบเครื่องเครื่องอะไรนะ
อันนี้คือคือมีความรักเหรอตอนนี้คือมีความรักเหรอ
ในในใจหนูไงหนูสื่อถึงเขาทุกวันนี่ไม่เชื่อ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามนะไม่พี่ถามตรงๆเลยเรามีผู้ชายมาตอนนี้เนี่ยถามตรงๆเป็นชาวบ้าน
อ๋อเออ คือมีคุยไหม
พูดตามตรงแบบไม่อาย
อ่ะ
และหลับลิลลี่เหงียนดูสภาพก่อนข่าวขนาดนี้อึมขนาดนี้ซื้อกินค่ะ
ไม่มี โอ้
เอาก็มีกระตังพอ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 เหลือซื้อกินได้อะจะไม่จะให้มันเหี่ยวแห้งมันก็เป็นไปไม่ได้
เออ
ถ้า ถ้าลี่ไม่ซื้อกินตาจะบอดสมองจะความจำเสื่อม
ใครบอก
อาจจะเป็นมะเร็งมดลูก
อันนี้ใครบอก
กระดูกไม่ดีลี่เคยไปอ่านในหนังสือมา
โอ้หรอเล่มไหน
และเคยดูในตอตอ
เออ
ไม่เชื่อทุกคนลงไป search ดูได้ เพราะลี่ไม่ได้ใช้งานนานหลายปีมันอาจจะเป็นสนิมเกาะ
อ่ะแต่ทำไมทำไมเราตัดสินใจซื้อกินทั้งที่เราก็เป็นคนมีชื่อเสียงนะ
อร่อยดี
เราก็ เราก็สวย
อย่าได้แคร์
เออ
เออเราก็สวยอยู่นะ
เราไม่กลัวหรอกว่าคนจะมาพูดว่าแบบเป็นลิลลี่เหงียน
ก็หนูมันไม่ดีอยู่แล้วก็พูดไปเลย จริงๆก็ถ้าเกิดหนู ก็หนูไม่มีผัวให้ทำยังไงล่ะแต่ถ้าหนูมีผัวหนูก็คงไม่ซื้อกินน่ะ
อ่ะไม่งั้นพี่เราครั้งแรกที่เราตัดสินใจ
ว่าพูดไม่ได้ซื้อไปแล้วสองครั้งครั้งแรกในชีวิตหนูด้วย
แป๊บนึงนี่พูดอยู่ เนี่ยพูดอยู่เมื่อกี้บอกพูดไม่ได้แต่เนี่ยพูดอยู่
ฮะ
อ่ะเป็นยังไงครั้งแรกเป็นยังไงบ้างทำไมถึงตัดสินใจมันมันมันเกิด
เออ
moment ไหนหรือมันเกิดอารมณ์ไหนที่บอกว่า
ก็บอกว่าพูดไม่ได้
อันนี้พูดอันนี้พูดไม่ได้ทะลึ่งนะ
เออ
หนูอ่ะไม่มีแฟนนานมากแล้วเราไม่ได้มีอะไรนานแล้วแต่หนูรักตัวเองทุกวันเข้าใจ
เออ
ทีเนี้ยหนูก็ไปดูในตอตอ แล้วก็มีคุณหมอก็บอกถ้าเราไม่ได้ใช้งานเลยเนี่ย ถ้าไปอะไรนะดูดูมดลูกใช่ไหม
อ่าเข้าใจอาจจะเสี่ยงเป็นมะเร็ง
ใช่อาจจะเสี่ยงมะเร็ง
อ่า
แล้วมันเพราะเหตุผลนี้แหละเป็นเพราะว่าหนูไม่มีแฟนแล้วหนูไม่ได้ทำอะไรแบบนี้หนูถึงถูกหลอกไง
อ๋อ
ใช่มันก็เลยไม่เจริญรุ่งเรือง
อ่ะและซื้อครั้งแรก
ไม่ฟินเลยอ่ะ
หรอ
ผู้ชายก็ดูอยู่นะ
แล้วแล้วแล้วครั้งที่สองซื้อคน
ผู้ชายก็ดูอยู่นะ
ครั้งที่สองซื้อคนเดิมไหม
คนที่สองดี
ก็คนแรกมันไม่ฟิน
เปลี่ยนเปลี่ยนไป อ๋อ
มันไม่ฟินก็ก็คือคนที่สองก็ยังพอได้อะแต่คิดไปคิดมาเสียดายเงินนะตั้งเจ็ดพันน่ะ
โอ้
ก็ไม่เอาแล้ว
เอาไม่เอาแล้ว
ไม่ไม่ไม่แล้วไม่พี่ถามเนี่ยถามขออนุญาตถามซื้อมาแล้วเขาจำได้ไหมว่าเราเป็นลิลลี่เหงียนเพราะเราก็ทุกเว็บขึ้นนะหน้าเรานะ
เว็บอะไรตกใจ
ไม่ใช่พรไม่ใช่พรอัพ
<laughs> หนูบอกเลยคุณและฉันโชคดีกันทั้งคู่แหละเขาก็ต้องจำได้แหละ
แล้วเขามีการทักเธออะไรไหม
เดี๋ยวพี่ตังหมดกระเป๋านะ
กลัวเขาเอาไปพูดหรือเปล่าว่าแบบเนี่ยดารามาซื้อกิน
พูดไปเลยความจริงมันเป็นความจริงพี่ประกาศให้รู้อยู่ตรงนี้ว่าลิลลี่เหงียนซื้อกินตอนนี้
เออ
เออ
แล้วซื้อโหชอบเลยชอบเลย
แม่อย่าสร้างภาพอยากแอคกระเบล
แป๊บนึงอันนี้ด่าเราหรือด่าเขาจริงๆเราเราซื้อกินสองครั้งแล้วมันมันมันโอเคมันได้ตามตั้งใจที่เราตั้งไว้ไหม
ไม่หนูแค่รู้สึกว่าเราทำงานมันก็เหนื่อยแล้วแล้วอีกอย่างมันไม่ได้ใช้งานใช่ไหมหนูก็เลยรู้สึกว่ามันใช้งานบ้างก็ดีอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้ได้ตอนนี้ได้ใช้งานแล้ว
มันเพื่อสุขภาพเพื่อแบบความจำดีถ้าเกิดสมมติมา happy ในตอนนั้นที่หนูซื้อกินวันรุ่งขึ้นหนูจะมีเงินนะมันจะมีแรงกำลังไปทำมาหากินแล้วจะมีเงิน
อ๋อมันเป็นแบบว่าเหมือนยาชูกำลังยาโดปงี้เหรอ
ใช่ ถ้าหนูมีผัวคนต่อไปก็ให้ผัวคนนั้นเป็นยาหนูซะ
เออ
เช้ากลางวันเย็นและก่อนนอนต้องให้อาหารลี่ตลอดสามมื้อ
ไม่กลัวคนมองว่าเราเสพติดไหม
อาจจะเสพได้ถ้าผัวคนต่อไป
อ่ะบอกไปเลยว่าผัวคนต่อไปเราอยากได้แบบไหน
ผัวคน
กลัวแล้วกลัวไหมว่าผัวคนต่อไปเขาจะมองว่าแบบเราซื้อกิน
เอาจะกลัวทำไมมันคือเรื่องจริงก็โกรธก็ฉันไม่มีผัวตอนนี้คุณจะมาโกรธฉันทำไมถ้าคุณโกรธฉันไม่ชอบฉันคุณก็ไปข้างหน้าค่ะ
อ้าวแต่ถ้าผู้ชายเขาเข้ามาดูอ้าวผู้หญิงคนนี้มีเงินเขามาให้เราเลี้ยงเรารู้สึกยังไงมันจะเปลี่ยนไหม
เออ
ไม่ค่ะไม่เลี้ยงค่ะไม่เลี้ยงผู้ชายแต่ซื้อกินผู้ชายได้แต่ไม่เลี้ยงแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
เออ
อ่าบอกไปเลยว่าผู้ชายที่เข้ามาอยากได้แบบไหนสเปค
อ่าอ่ามองกล้องมองกล้องด้วย
เมื่อกี้ไม่เคยมองเหรอ
ไม่เคยบอกเลย
ก็ผู้ชายที่เข้ามานะคะอันนี้
แป๊บนึงแป๊บนึงเรียบร้อยทำไมเนี่ย
เปลี่ยน เปลี่ยนมูดทำไม
เรียบร้อยทำไมเนี่ย
เรียบร้อยทำไม
เออ
อ๋อมันต้องเปลี่ยนมูดไงตอนถึงผู้ชายเขาจะได้
เมื่อกี้คือการแสดงนะคะมัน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 ไม่ใช่ความจริงลิลลี่อ่ะเป็นคนดี
อ้าว
ทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดแฟนคนที่ห้าเข้ามานะคะ ไม่ต้องเลี้ยงดูลิลลี่จะเลี้ยงเอง หรือเราก็จะช่วยกันทำมาหากิน คุณแค่เป็นยานอนหลับชนิดพิเศษให้กับลี่ แล้วก็ขอให้ลี่ได้กินไข่เจียวกล้วยทุกเช้า
ชุดกล้วย เออ ต้องเป็นต้องเป็นกล้วยแบบไหนต้องเป็นกล้วยแบบไหน
กล้วยวิเศษเท่านั้น
เรามีเลขมงคลมากล้วยเราอ่ะ
กล้วย
สี่เก้าห้าสองห้าสี่ห้าหก
แปลว่าอะไรอ่ะ
ถามอย่างเดียวชอบเลขไหน สี่เก้าห้าสองห้าหกห้าเก้าห้าแปดเลขคู่อ่ะ
โชคเลขหกเก้า
หกเก้า
มันแปลว่าอะไรทำไมถึงทำหน้าแบบนั้น
เดี๋ยวบอกให้พี่เจสองคน
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรมันคือเลขมงคลเราต้องมี
ถามถามผู้จัดการตีถามผู้จัดการ
อันนี้คือจริงๆเรา
หนูชอบสามหกเก้าจริงๆแล้วทำไมต้องทำหน้าแบบนั้นหนูไม่เข้าใจ
อ่า อันนี้ เดี๋ยวพี่บอกกันหลังอันนี้คือเราตั้งใจเราอยากมีแฟนใช่ไหมนะวันเนี้ย
ปีนี้เริ่มถ้าห้องเสร็จ คนไหนเข้ามาหนูจับเป็นผัวแน่นอน เขาไม่ยอมหนูหนูจะลากเข้าห้องแล้วก็ผัวหนูแน่นอน
กลัวเขาไหมว่ากลัวเขาไม่กล้าเข้ามาไหมเพราะว่าเขาเห็นตามสื่อว่าเออลิลลี่เป็นคนพูดตรง
เอาเรื่องของเขาถ้ากลัวก็ไม่ต้องเข้ามา แต่ถ้าไม่กลัวกลับมาเลย อยากเจอกลับมาแม่ เออบ่ได้แคร์คอยโสดมาขนาดนี้
เออ อ่า
โมหาเงินกับเมื่อย มีเงินกับซื้อกิน ถ้าบ่มีผัวก็สร้างมัน
อ่าจริงๆจริงๆมีไปดูหมอไหมว่าเราจะมีแฟนกี่โมง
จบ ไม่เชื่อแล้วหมอน่ะคอยบอกเอาเมื่อก่อน
ทำไมอ่ะ
เมื่อก่อนชอบดูดวงหนูจะเมา
เออใช่เอาเราเอาเอาเราเอาเรา
จริงๆ แต่ตอนเนี้ยเนี่ยหนูไม่เชื่อเพราะว่าหนูนั่งทางไหนนั่งสมาธิแล้ว
อืม ทางในไปอีก
หนูนั่งสมาธิหนูมีจิตสัมผัสวิเศษหนูถึงมีแฟนในหัวใจไง
ธรรมะ เอามีจิตสัมผัสเหรอเอาผลกระแสมั้ย
ใช่
ออก
หนูเป็นผู้พิเศษ
แล้วไง ออกแล้วออกอีก
ทุกคนทุกคนทุกคนเป็นผู้พิเศษนะสู้ลี่ไม่ได้ลี่จะรู้ว่าแฟนอนาคตของลี่หน้าตาเป็นยังไงลี่รู้หมด
เออก็นี่ไงมิจฉาชีพยังโดนหลอกเลยใช่ไหมล่ะเราเก่งยังหลอกมิจฉาชีพได้เลย
ลี่เชื่อมจิตกับเขาเรียบร้อย ใช่
เออจำได้ไหม
แม่ฉลาดแม่
เออว่าที่ผัวคนที่ห้าของเราอ่ะมิจฉาชีพอ่ะ
ไปเล่นไปเล่น
ก็ตอนนั้นลี่แกล้งโง่ไง แต่ลี่ได้มาแปดพันลี่ก็ลี่ก็ฉลาดเหมือนกัน
อ่ะก็ใช่ไงก็มาหลอกหลอกมิจฉาชีพได้ไงเราใครด่าในนี้โง่ไม่ใช่
ลี่ก็ฉลาดเหมือนกัน ใช่ลี่ไม่ได้โง่ลี่ใจดี
เออ
จริงๆลี่ไม่ใช่คนโง่ลี่ใจดี
ยืนยันว่าเราไม่ได้คนโง่
และต่อไปลี่จะใจดีแบบนี้แล้วก็จะไม่โง่ค่ะ
เออ
ลี่แค่แกล้งโง่เฉยๆแต่ฉลาด
เออ เออย้อนแย้งนะ
จริง ก็ มันก็มีทั้งดีแล้วก็ฉลาด
อ่าโอเค